ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้นอบน้อมทูลถาม พระองค์ท่านดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา กติกา ที่ดวงจิตทุกดวงที่ยังเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏสงสารนี้ ต้องเป็นไปตาม กติกาที่คลุมอยู่ ในวัฏสงสารนี้ เป็นแบบไหน ยังไงบ้างล่ะเจ้าคะ ขอพระองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรม ให้ลูกทั้งหลายได้เข้าใจ จะได้รู้และเข้าใจ ว่าจะต้องทำแบบไหน จะได้ถูกต้องและเป็นไปตามกติกาของธรรมชาติที่วางเอาไว้เจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย ดวงจิตทุกดวง ที่ยังเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏสงสารนี้ ทุกคน ต้องอยู่ ใต้กฎแห่งกรรม ใต้กฎ ของความไม่เที่ยงแท้ ทุกคนนั้น จะต้องอยู่ และเป็นไป ตามกฎสองข้อนี้ ไม่มีใคร หนีพ้นได้ นอกจากบุคคล ที่ประพฤติปฏิบัติ บำเพ็ญตน จนสามารถ อยู่เหนือ วัฏสงสาร หลุดจากการเวียนว่ายตายเกิด ดับการเกิด ของตนได้แล้วเท่านั้นลูกเอ๋ย ฉะนั้นดวงจิตทุกดวง ที่ยังเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏสงสารนั้น ก็จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องเข้าใจถึงกฎหลักๆสองข้อนี้ กฎข้อที่หนึ่งก็คือ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ใครทำสิ่งใด ก็จะต้องได้รับสิ่งนั้นไป ลูกเอ๋ย หากเรานั้นยังวนเวียนอยู่ในนี้ เราทำความดี ความดีก็จะส่งผลมาที่เรา เราทำความชั่ว ความชั่วก็จะส่งผลมาที่เรา ซึ่งทุกๆคนก็จะหนีไม่พ้นเลย ลูกเอ๋ย การทำดีนั้นก็มีรายละเอียดเล็กน้อยเป็นปลีกย่อยไปหลายอย่าง ขึ้นอยู่กับว่าเราทำความดีในรูปแบบไหน ฉะนั้นก่อนที่เราจะทำอะไร จึงควรทบทวนพิจารณาดูให้ดี ว่าสิ่งนั้นๆเราได้ทำดีแล้วหรือเปล่า พูดดี คิดดี ทำดี อยู่ในกรอบของการทำดีทุกอย่าง รวมถึงอาชีพ การทำมาหากิน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะกระทำออกไป เราต้องพิจารณาดูก่อน ว่ามันถูกต้อง หรือว่ามันผิด เช่นการเข้าข้างคนหนึ่ง แต่ไม่เข้าข้างอีกคนหนึ่ง เบียดเบียนทางหนึ่ง เพื่อที่จะยกย่องอีกทางหนึ่ง อย่างนั้นหรือเปล่า ลูกเอ๋ย การทำดีนั้น เราต้องทำดี ดีทุกสิ่ง ดีทุกอย่าง ความดีต่างๆทั้งหลายที่เราทำ จึงจะสามารถกลับมาค้ำหนุนเรา การที่เราทำความชั่วก็เหมือนกัน ความชั่วก็มีสิ่งที่ละเอียดอ่อนที่ซ่อนอยู่ในความชั่ว ความชั่วใหญ่ๆ ความชั่วมากๆ เรื่องใหญ่เรื่องเล็กเรื่องน้อย มีซ่อนมีซ้อนไว้อยู่ บางคนอาจจะคิดว่าฉันไม่ได้ทำชั่ว แต่ในความเป็นจริงแล้ว พฤติกรรมของตนนั้นก็ก่อกรรมชั่วมากมาย เพียงแต่เป็นกรรมชั่วเล็กๆน้อยๆ ด้วยความคิด ด้วยการกระทำเล็กน้อย ด้วยคำพูด หรือด้วยอาชีพ โดยที่เรานั้น ไม่รู้ตัว กรรมชั่วหรือสิ่งที่ไม่ดีนั้น จึงมักจะส่งผล มาทำให้ตนนั้นต้องเป็นทุกข์ ลูกเอ๋ย ถ้าเกิดว่าเรานี้ เข้าใจในกติกาข้อนี้ว่า มันคลุมเอาไว้ในดวงจิตทุกดวง คลุมเอาไว้ในทุกๆคน ถ้าเกิดว่าเราทำดี เราก็จะได้ดี ถ้าเกิดว่าเราทำชั่ว เราก็จะได้ชั่ว แล้วเราก็ประพฤติดีปฏิบัติดีต่อไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องคิดว่า ทำดีแล้วทำไมยังเป็นอย่างนี้ ให้จงระลึกรู้ศรัทธาในกฎแห่งกรรมว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยทำกรรมอันนี้เอาไว้ กรรมอันนี้ก็จะไม่ก่อเกิดกับเรา สิ่งที่มันก่อเกิดขึ้นกับเรา นั่นเป็นเพราะว่าเราเคยทำเอาไว้แล้ว จงยอมรับมัน มุ่งหน้าทำความดีต่อไป สิ่งที่ดีก็จะบังเกิดขึ้นกับเรา เพราะว่าเรา ได้ทำความดี ละเว้นความชั่วแล้ว รวมถึงการทำทาน การสร้างบุญ การสร้างบารมี สร้างสิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่เรียกว่าความดี เราก็ควรจะสร้างสั่งสมไปเรื่อยๆ จนกว่าวันหนึ่ง เรานั้นจะสามารถดับการเกิดของตนได้ ลูกเอ๋ย ความดีถ้าเราไม่ทำ มันก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราเลย ความดีถ้าเราไม่ทำ มันจะไม่มีทางบังเกิดแก่เราได้ ฉะนั้นอย่ามัวแต่รอความดี ให้มาจากทางนั้นบ้างทางนี้บ้าง อย่ารอแต่สิ่งที่ดีให้บังเกิดผลแก่เรา จงทำเถิดลูก แล้วเราก็จะได้รับผลของมันเอง
พระพุทธเจ้าเจ้าขา แล้วกติกาข้อที่สองล่ะคะ
พระยาธรรมเอ๋ย กฎใหญ่ๆ กฎข้อที่สองที่คลุมอยู่ในวัฏสงสารนี้ ก็คือสรรพสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงแท้ มีตั้งขึ้นอยู่และดับไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือเข้าของ จะเป็นความรู้สึก จะเป็นอะไรอะไรก็ตาม ล้วนแล้วแต่ไม่เที่ยงแท้ มันจะเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป มันคือกฎ คือกติกาของธรรมชาติ ที่ตั้งและคลุมเอาไว้อยู่ในวัฏสงสารนี้ ไม่มีใครที่จะหนีพ้นได้เลย นอกจากต้องยอมรับความเป็นจริง ลูกเอ๋ย เมื่อเรารู้เช่นนี้ ยอมรับตามความเป็นจริงแล้ว เราก็จงนำเอาสิ่งที่เรารู้ สิ่งที่ยอมรับนั้น มาถอดถอนความลุ่มหลงในสิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่มันไม่มีจริงเหล่านี้ เพื่อให้เรานี้รู้แจ้งเข้าใจในสิ่งต่างๆทั้งหลาย แล้วเราจะสามารถชนะอยู่เหนือกฎทั้งสองข้อนี้ได้ ลูกเอ๋ย กติกา ในวัฏสงสารนี้ ที่คลุมเอาไว้หลักๆ ก็มีอยู่แค่สองข้อนี้เท่านั้น เพียงแต่ว่าเรา ไปอยู่ ในวัฏสงสาร แล้วเราก็มัวแต่ลุ่มหลงอยู่ ทุกข์อยู่ จมอยู่ เราก็เลยลืมมองให้เห็นในข้อสองข้อนี้อย่างชัดเจน จึงทำให้เรานั้นหลงอยู่ทุกข์อยู่อย่างนั้น ไม่จบไม่สิ้น ไม่สามารถถอดถอนตนออกจากกองทุกข์ได้เลย กฎแห่งกรรมคือทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว จงหมั่นสร้างและสั่งสมทำความดีต่อไปเรื่อยๆ วันหนึ่ง ความดีที่เราทำนั้นก็จะค้ำหนุนดวงจิตของเรา ให้เรานี้ได้รับแต่สิ่งที่ดี ลูกเอ๋ย เมื่อเรายอมรับความเป็นจริง ของสิ่งทั้งหลายที่มันตั้งขึ้นอยู่และดับไปอยู่บ่อยๆ เราก็จะเห็นเหมือนแค่เป็นเด็กตั้งของเล่นขึ้นมา ตั้งขึ้นแล้วก็เอามือลบไป แล้วก็ตั้งขึ้นใหม่อยู่อย่างนั้น จนมองเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อนั้นแหละลูก ดวงจิตของลูกนั้นก็จะสามารถอยู่เหนือ การเกิด สามารถดับการเกิดให้แก่ตนได้
พระพุทธเจ้าเจ้าขา บางคนที่เขาฟัง เขาก็อาจจะรู้สึกว่ามันพูดง่าย แต่ว่ามันทำยาก ถ้าเกิดรู้สึกเช่นนี้จะทำยังไงล่ะเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย ความรู้สึกเหล่านั้น มันเป็นสิ่งที่มาตัดทอนกำลังของเรา ทำให้เรานั้นไม่ยอมทำเสียที ทำให้เรานั้นต้องพลอยจมและเสียเวลาอยู่ ความรู้สึกเหล่านั้นไม่เคยช่วยอะไรเราหรอกลูก เหมือนกันกับถ้าหากว่าเธอ จะไปในที่ที่หนึ่งที่ไกลจากนี้ไปเป็นพันกิโล แต่เธอคิดว่าไปก็เหนื่อยเปล่าๆทุกข์ยากลำบากยิ่งนักเธอเลยไม่ไปเลย เลยไม่ถึงในที่นั้นสักที เป็นเช่นนั้นแหละลูก การที่เราไปเชื่อความรู้สึกว่ามันยากว่ามันทำไม่ได้เลยไม่ทำนั้นยิ่งจะทำให้เราเสียโอกาสเสียเวลา ลูกเอ๋ยแม้จะทำยากแต่ก็ไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ และดวงจิตมากมายเลยทีเดียว ที่เขาก็ทำได้มากมาย ไม่เห็นว่าจะมี ใครสักคนหนึ่งที่ทำไม่สำเร็จถ้าหากว่าตั้งใจจริงแล้ว ลูกเอ๋ยจงตั้งใจเถิดความมุ่งมั่นตั้งใจ จะนำพาลูกให้พบกับความสำเร็จเอง กติกาที่คลุมอยู่ในวัฏสงสารนี้ ก็มีอยู่แค่2ข้อหลักๆเท่านั้น ที่เหลือนั้นก็คือสิ่งที่เล็กน้อยที่ซ่อนที่ซ้อนอยู่ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาจงท่องไว้เช่นนี้ และกระทำประพฤติปฏิบัติตนตามเช่นนี้อย่างนี้ทำดีอยู่ตลอดไปละเว้นความชั่ว และจงยอมรับกับความเป็นจริง จิตของลูกย่อมพ้นทุกข์ได้ในที่สุด
สาธุเจ้าค่ะ